เป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะครับ เมื่อฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเริ่มกลับมาฟาดแข้งฤดูกาลใหม่ คำถามยอดฮิตก็คือ ปีนี้ทีมไหนจะเป็นแชมป์ ใครจะเข้าป้ายคว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จ สนับสนุนโดย Fitness Station Fit จะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่าที่คุมทีมโดยเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่ยังร้อนแรงอยู่จะสามารถป้องกันแชมป์และได้แชมป์สมัยที่สี่ติดต่อกันไปครองได้อีกสมัย หรือจะเป็นอาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้าที่กำลังดีวันดีคืน รวมไปถึงบรรดาทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเอริกเทนฮาก เชลซีที่ได้กุนซือใหม่อย่างโปเชติโน่เข้ามาคุมทีม สเปอร์ของปอสเตคูคูและลิเวอร์พูลของเจอร์เกนคล็อปที่เสริมทัพนักเตะออกมาได้อย่างน่าสนใจ ดังนั้นวันนี้ทางช่อง Friday Channel จะมาจัด ห้า อันดับทีมเต็งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ จะมีทีมไหนกันบ้างมารับชมกันนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปนี้ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามแฟนเพจ Facebook เล่าข่าวกับเจ้าชายนิโคลเซนที่จะลงข่าวเกี่ยวกับวงการฟุตบอลทุกวันนะครับ และการจัดอันดับดังกล่าวเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมและทีมงาน ขอให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ อันดับที่ ห้า นิวคาสเซิล สาริกาดงนิวคาสเซิลตั้งความหวังและเป้าหมายใหม่ไว้เรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือการได้เข้าร่วมศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฐานะขาประจำ ดังนั้นการติดท็อปโฟร์ทุกฤดูกาลจึงเป็นเป้าหมายที่ชัดเจนของทีมนิวคาสเซิล ทีมของเอ็ดดี้ฮาวได้เสริมทัพนักเตะอย่างซานโดโตนาดี ฮาวิบาน ยานกูบามินเท รวมถึงลาฟลาเมโต รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ พวกเราต้องมาลุ้นกันว่าการใช้เงินเสริมทัพขนาดนี้จะทำให้ทัพสาริกาดงไปถึงเป้าหมายที่เขาตั้งไว้ได้หรือไม่ อันดับที่สี่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจบอันดับที่สี่ของฤดูกาลที่แล้ว ทำให้ปีศาจแดงยังคงเป็นทีมที่มีศักยภาพดีพอกับการลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้ แม้ว่าจะยังไม่เคยผ่านด่านของแมนเชสเตอร์ซิตี้และอาร์เซนอลมาเลยก็ตาม การบริหารทีมของเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการที่จะคว้านักเตะเข้ามาเสริมทัพอย่างน้อย สาม ตำแหน่งในช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์นี้ เพื่อเป้าหมายลุ้นแชมป์อย่างเต็มตัวในฤดูกาลหน้า เตียโก้คอสตา เมสันเมาส์ ลาสมุสฮอยลุน หากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้นักเตะตามที่ต้องการมาเสริมทัพ ก็คาดว่าทีมของเอริกเทนฮากจะมีลุ้นแชมป์อย่างแน่นอน อันดับที่สาม อาร์เซนอล อาร์เซนอลไม่เคยได้ลุ้นแชมป์เป็นจริงเป็นจังมาเกือบสองทศวรรษ แต่ว่าในฤดูกาลที่ผ่านมา อาร์เซนอลถือว่าเป็นทีมที่ร้อนแรงที่สุดทีมหนึ่ง เนื่องจากองค์ประกอบของทีมลงตัวพอดี สิ่งเดียวที่ขาดไปก็คือประสบการณ์และการลงสนามภายใต้แรงกดดันเท่านั้น ความเปลี่ยนแปลงของอาร์เซนอลที่แท้จริงแล้ว เกิดขึ้นตั้งแต่มิเกลอาร์เตต้ายึดผู้เล่นดาวรุ่งเป็นแกนหลักมาตลอด ในตลาดซื้อขายครั้งก่อนอาร์เซนอลทำได้ดี แต่ดันพลาดท่าชวดแชมป์ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำให้จบฤดูกาลได้อันดับรองจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งฤดูกาลที่จะมาถึงนี้มิเกลอาร์เตต้าเสริมทัพปืนใหญ่ด้วยดีแคนไลท์ คายฮาแวร์ต ยูเรียนทิมเบอร์ รวมทั้งสิ้นมากกว่า สองร้อย ล้านปอนด์ นับได้ว่าเป็นการเสริมทัพอีกทีมที่น่าสนใจ เหล่ากองเชียร์สาวกไอ้ปืนโตต้องมาลุ้นกันว่าฤดูกาลนี้อาร์เซนอลจะกลับมาครองจ่าฝูงและคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จหรือไม่ อันดับที่สองลิเวอร์พูลหลังจบฤดูกาลล่าสุดลิเวอร์พูลแม้ว่าจะมีแต้มตามหลังจ่าฝูงถึง ยี่สิบสอง แต้มโดยในพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ลิเวอร์พูลจบอันดับที่ห้า ได้ไปแข่งยูโรปาลีกทีมของคล็อปดูเหมือนจะต้องมีงานให้ทำอีกมากแต่ก็ยังดีที่ได้เริ่มต้นฤดูกาลใหม่ที่ดูเหมือนจะง่ายกว่าการวิ่งตามคู่แข่งอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ตลอดเวลาและการที่ลิเวอร์พูลถูกยกให้เป็นทีมคู่แข่งกับแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่เสมอในช่วงหลังๆมานี้ก็น่าจะทำให้ลิเวอร์พูลยังเป็นตัวเต็งที่มีโอกาสคว้าแชมป์ได้เสมอและที่สำคัญหากทีมงานซื้อขายของลิเวอร์พูลสามารถแก้ปัญหาในตำแหน่งกองหน้าและตำแหน่งกองกลางได้ในช่วงซื้อขายนักเตะก่อนฤดูกาลใหม่จะเริ่มต้นขึ้นแฟนบอลลิเวอร์พูลน่าจะได้มีโอกาสเห็นเกมรุกที่สุดยอดจากลิเวอร์พูลอีกครั้ง เจอร์เกนคล็อปได้นักเตะเข้ามาเสริมทีมอย่างอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์โดมินิกโซบอสไลน์รวมทั้งสิ้นเกือบหนึ่งร้อยล้านปอนด์และคาดว่าน่าจะเสริมทัพเพิ่มเข้ามาอีกต้องรอลุ้นกันว่าลิเวอร์พูลจะกลับมาทวงบัลลังก์จากแมนซิตี้อย่างที่แฟนบอลลิเวอร์พูลคาดหวังกันเอาไว้ได้หรือไม่อันดับที่หนึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นแท่นเป็นผู้ป้องกันแชมป์อีกครั้งหลังจากที่ไล่กวดอดีตจ่าฝูงอาร์เซนอลตลอดฤดูกาลที่ผ่านมาแต่ก็ยังเร่งเครื่องแซงเข้าป้ายคว้าแชมป์ไปในโค้งสุดท้ายแมนเชสเตอร์ซิตี้กลายเป็นทีมเต็งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ เหมือนที่เคย อย่างไรก็ตามความแตกต่างและความท้าทายอยู่ที่ตัวเต็งอันดับที่สองนอกจากนี้ทีมงานของแอดมินมองว่าการรักษาแชมป์ติดต่อกันเป็นสมัยที่สี่ไม่น่าจะใช่เรื่องง่ายแม้ว่าทีมจะสามารถติดอันดับ top four ได้แน่นอนแต่แอดมินมองว่าลิเวอร์พูลและทีมใหญ่ทีมอื่นๆต่างก็เสริมทัพกันได้อย่างน่ากลัวต้องมาดูว่าความพร้อมในฤดูกาลหน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้จะสามารถรักษาฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมได้มากน้อยแค่ไหนการจัดอันดับดังกล่าวเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมและทีมงานนะครับถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นต่างจากนี้สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผมสัญญาว่าผมจะอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนก่อนจากกันนะครับแอดมินมีเพจข่าวใน Facebook ชื่อแฟนเพจว่าเล่าข่าวกับเจ้าชายนิโคลเซนที่จะลงข่าวเกี่ยวกับวงการฟุตบอลทุกวันอย่าลืมไปกดติดตามกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ